สวัสดีครับบอยพันปลาครับ มาดูปลากดเหลืองกันครับผม ปลากดเหลืองนะครับผม เป็นปลาเศรษฐกิจนะครับผมช่วงนี้นะครับผมกำลังมาแรงครับ กำลังเป็นที่ต้องการนะครับผมของ ตลาดนะครับผมราคาดีนะครับผม เป็นปลาที่เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปครับผมเนี่ยครับกินอาหารนะครับเม็ดเล็กปลาดุกเม็ดเล็ก100%ครับดูครับขึ้นกินอาหารดีมาก สามารถเลี้ยงในบ่อดินนะครับผม กระชังในแม่น้ำเลี้ยงได้นะครับผม ระยะเวลาการเลี้ยงก็อยู่ที่ 5 เดือนขึ้นไปนะครับผม ราคาดีมากครับผม เกษตรกร ให้การตอบรับดีครับ เมื่อได้เลี้ยงแล้วก็ต้อง เลี้ยงซ้ำนะครับผมไม่ว่าจะเลี้ยงกินเองในครัวเรือนนะครับผมหรือว่า จะเลี้ยงเชิงธุรกิจครับนี่ครับกินอาหารดีมากครับผม ราคาเนื้อนะครับผม อยู่ที่กิโลกรัมละ150 200 250ถึง300ตามขนาดนะครับผมเป็นที่ต้องการของ ร้านอาหารนะครับผมภัตตาคารนะครับผมตลาดยังกว้างอยู่เยอะนะครับผมสำหรับปลากดเหลือง เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปนะครับผม เขาก็จะเป็นสีตามน้ำนะครับผมตอนนี้ เขาอยู่น้ำใสก็เลยเป็นสีนี้นะครับผม ถ้าอยู่น้ำขุ่นหน่อยนะครับหรือว่าน้ำสีขาว ก็จะตัวสีออกเหลืองเลยนะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ในถังนี้ก็ประมาณ100,000ตัวนะครับผมพักไว้นะครับผม เตรียมนำส่งให้พี่น้องเกษตรกรนะครับผม อยู่ จังหวัดยโสธรนะครับผม นี่ครับ พันธุ์ปลาเราก็ มีหลายชนิดครับ ปลากดเหลืองปลาหมอปลาดุก ปลานิลปลาตะเพียนปลาใน นิลแตงเทศทับทิมนะครับปลาบึกแท้ นะครับ สนใจหรืออยากสอบถามนะครับเกี่ยวกับพันธุ์ปลาก็สอบถามได้ครับ เราก็ทำการจัดส่งนะครับผม ตามออเดอร์นะครับตามระยะทางมีขั้นต่ำนะครับผม กินอาหารดีมากนะครับผม นี่ครับอาหาร ดูครับแข็งแรงมากครับผม สามารถเพาะขยายพันธุ์เองได้แล้วนะครับผมสำหรับปลากดเหลืองนะครับผม ก็จะคัดและพัฒนาสายพันธุ์นะครับผมให้ ไม่เหมือนปลากดธรรมชาตินะครับผมทั่วไป นะครับอาหารจากธรรมชาติของเขาก็จะเป็น ปลวกไส้เดือนนะครับผม หรือว่าเปิดไฟล่อแมลงได้นะครับผม สวยแข็งแรงมาก ประมาณนี้ครับผมพาทุกท่านมาดู ปลาเศรษฐกิจนะครับผม ที่มาแรงช่วงนี้นะครับผม ใครที่เลี้ยงแล้วก็ต้อง ติดใจเลี้ยงซ้ำนะครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ บอยพันธุ์ปลาสวัสดีครับ กินอาหารดีมาก